พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างพี่แจ๊คผู้สมัครนายกอบจ
ครับทราบข่าวมาว่ามีชายโรคจิตอะครับขับรถมอไซค์วนไปวนมาแล้วโชว์หนอนอะใช่เป็นเรื่องจริงไหมครับเนี่ย
เรื่องจริงค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เมื่อก่อนเป็น ไอ้ชาว พม่า <laughs> ค่ะเป็นชาวพม่า
ครับออกเป็นชาวพม่าเหรอครับ อ๋อ
ปั่นจักรยานเข้าซอย
อืมอืม
ช่วงหัวค่ำ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มี ชายขับมอเตอร์ไซค์ตามมา
อืม
แล้วก็จับของลับตามมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อเหรออ๋อผู้ชายขับรถมอไซค์
ผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงเป็นต่างด้าวขับไปปั่นจักรยาน
อ๋อ อ๋อปั่นจักรยานแล้วผู้ชายแล้วขับรถตาม
ขับรถตามแล้วก็จับของลับมาจนถึงหน้าตึกนี่แหละ
อ๋อ อ๋อหน้าตึกเนี่ยแหละครับ
ใช่
อ
เพราะว่ามันเป็นซอยเงียบ
ืม อืมอืม
เขาก็ไม่กล้า
ครับ
ร้องไม่กล้าอะไรให้ใครช่วยเนาะ
อ๋ออ๋อครับ
ค่ะ
เรา เกิดบ่อยไหมครับ แถวเนี้ย
ก็
อืม
จะว่าบ่อยก็
เออ อ๋อ
ครั้งสองครั้งอ่ะ
อ๋อแต่เคยเห็น
ค่ะ
อ๋อผู้หญิงคนนั้นเขาร้องให้ช่วยไหม
ไม่ร้องเพราะว่าเขากลัว
เขากลัว อ๋ออันนี้เกิดกลางวันหรือกลางคืนนะ
ช่วงหัวค่ำอะกำลัง
อ๋อช่วงหัวค่ำนะครับ
จะมืดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ในเมื่อเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเราอยากจะ เตือนภัยอะไรกับประชาชนที่อยู่ในซอยนี้ไหม เราอยากจะเตือนอะไรไหม
ก็ เตือนเหรอก็
ครับ ให้ระวังยังไงครับ
ระวังแบบ มองซ้ายมองหน้ามองหลังหน่อย
ครับอ๋อ
<laughs> ถ้าเดินคนเดียวอะนะ
อืม
มันจะมีหลายแบบมันจะมีหลายแบบมีพวกกระชากกระเป๋าก็มี
อ๋อก็มีเหมือนกันครับ
มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียว
อ๋อ
ค่ะ พวกกระชากกระเป๋าแบบขับมอเตอร์ไซค์ตามมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
จะกระชากกระเป๋าผู้หญิง
อืม แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรแล้วได้ผ่านมาตรวจอะไรแถวนี้ไหม
ก็มี ตำรวจก็ ไม่ค่อยเห็น
หรอ
ไม่ค่อยมี
อืมอยากจะให้มาบ่อยไหม อยาก อืม
มาได้มันก็แค่นั้นนะ
ครับ แต่ลักษณะที่ผู้ชายที่โชว์หนอนเนี่ย เคยมีมา อืม
เคยมีค่ะ
อืม
นี่ยังโดนกับตัวเองเลยเรื่องกระชากกระเป๋า
อ๋อเหรอ
ไปโดนกับตัวเอง
อืม ครับ
ในซอยนี่แหละ
อ๋อโอเคครับผมครับขอบคุณครับครับทราบข่าวว่ามีชายโรคจิตที่มาโชว์หนอนนะฮะยังไง เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ
ก็ วันนั้นเห็นน่ะเขาแต่ว่าไม่เห็นหน้านะมันก็มาตอนมืดแล้วอ่ะ
ครับ อืมตอนมืดแล้ว
ดูแต่เป็นผู้ชายแต่เป็นผู้ชาย
ครับ
เขาก็เราก็เข็นหมามา
อ๋อพี่เข็นหมามา
เข็นหมามา
ครับ
ตอนแรกก็เข็นอยู่บนฟุตบาท
ครับ
เสร็จแล้วก็เขาเห็นเราเขาก็เข้าไปนั่นเราก็รู้แล้วล่ะว่าเขาต้องทำอะไรแน่เราก็เลยเข็นหมาจากฟุตบาทอะลงมาเข็นน่ะริมถนน
อืม ครับ อืม
เออก็เห็นแค่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ออกไปอีกเลย
ครับ โอ้โห อื
<laughs> เออ
ม
แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้านะเพราะว่ารู้แล้วล่ะเออ
ครับ อืมเขาโชว์ผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะเกือบ40แล้วมั้งมันมืดอะนะไอเออเราจะไปเธออายุเท่ามันไม่ใช่อ่ะเออ
อ๋อ มันมืดแล้วเนาะ อ๋อ อืม
เห็นอ๋อมีคนเขาบอกเยอะใช่ไหม
ครับอืม
เขาแจ้งเหรอ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ลงใน Facebook อะครับให้เตือนภัยว่าระวังผู้ชายคนเนี้ย
เออใช่
มาโชว์หนอน
ใช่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 
โชว์ใส่สาวๆ ครับ
ใช่โชว์ใส่
อืม
นั่นแหละเนี่ยจะเข็นในลูกหมาเนี่ยเข็นรถเข็นออกไปอะค่ะ
อืม อืมครับ
พี่เจอครั้งหนึ่งเข็นรถออกไปแล้วก็นั่นแหละ
อืม ครับ อืม ถ้าเป็นลักษณะนี้เราอยากจะเตือนอะไรผู้ที่ดูข่าวนี้ไหม
ก็ถ้าเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เห็นเราก็ต้องระวังอะอย่าไปใกล้เขาแล้วก็เออ
ครับ อืม
เดินก็ต้องระวังอ่ะ
ครับ
ก็ต้องระวังอ่ะเรารู้ก็ต้องระวังปกติ
อืม
บางที6 โมงฟ้าค่ำแล้วเงี้ย
ครับ
เราก็ยังเข็นไปโลตัสใช่ไหมเดี๋ยวนี้พอค่ำแล้วเราจะไม่เข็นเลย
อื
อืม
ม
เข็นค่ำแล้วก็ไม่น่าออกมาเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เขาคิดอะไรเนาะ
ครับ ครับ
เออ แต่เวลาเราเห็นผู้หญิงเดินสวนทางมาเราก็จะบอกเฮ้ยมันมีไอ้ตัวนี้อยู่นะ
อื
มันมีแต่วันนี้มันไม่มาอะไรเงี้ยระวังละกัน
ม ครับ
อืม
ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจตราอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อที่เนี่ยเหรอแถวเนี้ยเหรอนอกจากสไลด์หนอนแล้วก็รถหายบ่อย <laughs> เออมอเตอร์ไซค์หายบ่อย
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็ นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วฝากถึงอบตได้ไหมล่ะ
ครับ
เทศบาลได้ไหมล่ะ
ครับ
ดูแลบ้างไฟทางอ่ะอย่าให้มันมืด
อืม อ๋อมืดนะครับซอยนี้อ๋อมืดนะครับ
ใช่ไหม มืดอ่ะคุณมาดูสิคุณมาดูสิไฟขาดเป็นระยะเลยอ่ะ
อืม ครับครับ
อย่างเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดถูกไหม
อืมครับ
แต่ว่าถ้าไฟเนี่ยไฟ ไฟทางมันมืดไม่สะดวกเนี่ยกล้องวงจรก็ไม่สามารถขยายภาพได้ถูกไหม
อืม อืมครับ
มันต้องมีไฟหลวงช่วยด้วยจะได้เห็นว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
กล้องจับหน้าได้แต่ว่าไม่ชัดมันมืดอย่างเงี้ยมันก็ไร้ประโยชน์ถูกไหมคะ
อืม มืดนะ อื
อืม
มของหายบ่อย
โอ้ยก็เมื่อเดือนที่แล้วรถลูกค้าเพิ่งจะหายไปคันนึงอ่ะ
คนมา อ๋อ
เออ
ครับ
มันที่ไหนมันก็มีนะแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเราพึงระวังอ่ะต้องดูแลตัวเราพึงระวังอ่ะ
อืม อืม
ทั้งเราทั้งเขาอ่ะพึงระวังอ่ะเรารู้ว่าตรงไหนมันสุ่มเสี่ยงแล้วก็อย่าไปทำอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ยังไงก็ขอให้ระวัง
ไอ้คำว่าระวังอยู่ที่ไหนก็ต้องระวังไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะระวังอ่ะคำว่าระวังเนี่ยคือการดูแลตัวเองกับ
อืม ครับ
ขั้นเบื้องต้นเลยนะแต่ไอ้ตัวสไลด์เนี่ยนะเคยเห็นแล้ว
ครับ อืมเคยเห็นกับตาเลย
เจอกับตัวเองเลย
อ๋อ